สวัสดีครับผู้ใหญ่บ้านสายจวดลำเพลิน Official ครับ
สวัสดีค่ะน้องรถเมล์สายจวด Official ค่ะ
เสียให้พ่อพาไปใส่นี่
บ่ได้สิพ่อพาไปใส่ สิพาพ่อไป
โอ้พ่อลืม เออสิสิไปน้ำบ่นี่
สิพาพ่อไปหายายปวง
โอ้โอ้บ่
โอ้ยเว้าหลงเว้าลืม
กินอิหยังมาวะมื้อนี้คือเป็นของของค่าค่า
บ่ ว่างหันไปซื้ออันปีกไก่มาปีกไก่ทอดก็ไปเห็นเล็บมา
เราขายอยู่บ่มื้อ
วันนี้ก็เลยเห็นแล้วอ๋อเรากำลังตั้งร้านก็เลยว่าเดี๋ยวพาพยาบาลไป บ่มื้อนั้นไม่ไปเจียวฟังไม่ไปยังบ่
ไปหยัง
เราก็เลยมาบอกพยาบาลมาจ่ายค่าไม่ลูกชิ้นแน่ก็เลยว่าเดี๋ยวสิพาไปหาเรา
พ่อขี่รถไกลหลายรอบแล้วเด้บ่เห็นเราขาย
นั่นล่ะเราว่าเปิดมื้อนี้เราเปิดแล้วไปเบิ่ง
เปิดแล้วมา
อีหลีความจริงเราเปิดแล้วไม่ไปขี่ไก่มากค่ะ
เราขายบักแตงโมบ่ตอน
บ่ขายค่ะขายแต่ลูกชิ้น
เอาจังซี่ถ้ามีเงินจากบาทละ
ยี่สิบบาทด้วยระหว่างยี่สิบบาท
จังว่าไปจ่ายค่าไม่ ค่าไม่เสียบลูกชิ้นแล้ว
แมนต้องไปจ่าย
จังสิเอาจังสิได้ซื้อลูกชิ้นไหม
แมนต้องไปซื้อ
เอา ถือกล่องให้แน่เอา มา
เอาบัดนี้มาถือกล่องให้ สวัสดีค่ะพี่น้องกลับมาพบกับน้องรถเมล์สายจวด Official ค่ะ
เอาแม่ยังช่องพ่อเด้นี่
เอาบ่เอาหลงแต่ว่ามันช่องเจ้าของ
อ่าอีหยังวะ ฝากจะว่าจักเทียเนาะ
เอาก็ให้เพื่อนได้จำไว้ว่าต้องไปติดตามช่องน้องรถเมล์สายจวด Official เด้
ก็ฮู้อยู่นั่นล่ะ
เอาอย่างเพิ่นบ่รู้
แต่ว่าคือย่ำดูแท้ช่องเพื่อนนั่นน่ะ
เอาช่องเจ้าของเนาะ
จะแม่นโพดโพเนาะ
เอาก็ ก็ให้คนติดตามได้หลายๆคือพ่อเนาะ ของลูกก็ท่านได้เครื่องพ่ออยู่เนาะ
เดี๋ยวก็ได้ซ้ำดอก
ของพ่อสามหมื่นคนติดตามลูกเขาก็ได้หมื่นกว่า
เอาก็บอกเพื่อนที่ละน่ะ
พี่น้องผู้ใดเบิ่งคลิปนี้นะคะฝากไปติดตามช่องน้องรถมีสายจวดได้นะคะก็สิเห็นคลิปหลายๆอย่างเลยพี่น้องแล้วตอนนี้สิพาพยาบาลสายจวดไปใส่นี่
เดี๋ยวเดี๋ยวจบบท
มาแล้ว
มีเงินจากบาทนะ
เพื่อนสาวมาแล้ว
ผู้ใด
ปายสุภาพวดี
นี่ดิ
โทษ
โอ้
โทษน้ำตั้งแต่บ่ายโมง
นั่น
เดี๋ยวมาเฝ้าไป
ผู้ใดนั่งอยู่นำระน้อย
ไอ้ละหน่อยค่ะ กาลาเซียนเนาะ
ณเมืองดินดำ
น้องเมืองดิ ดินดำนำซุงตอนนี้พี่น้องเขากำลังเดินทางไปหายายปวง ยายปวงกำลังขายลูกศิษย์แล้วก็เรากำลังตั้งร้านพอดีได้พอ
โอ้พอดี
พอดีก็เราคิดอยาก
เดี๋ยวไป
มีเงินไปมีเงินไป
นี่เด้มีสี่สิบบาทก็สิไปใส่นี่ค่าลูกไม่เสียลูกชิ้นยี่สิบบาทแล้วก็สิไปซื้ออีกยี่สิบบาท
วันนี้ซื้อเป็นวะ
แล้วก็จบข้าวกันเลยจังสิบ่ได้ลำไรดู มาย่ำใดก็ท่วงย่ำนั่นเห็นหน้าคนหลายๆก็ท่วงแซว บ้าเป็นแต่ยังไงเดียว
เอาอยากอายอีหยังก็เจ้าของเป็นหนี้เพิ่นเนาะ
บ่เข้าใจ เอากระฮูอยู
ก็ต้องใส่หนี้เพิ่น
่แต่ว่าคนหลายๆก็อย่าท่วงใส่คนดีแค่ยี่สิบบาทนึงเนาะ
โอ้ยยี่สิบบาทก็เงินเนาะ
มันก็ธรรมดาแล้วเว้ย
ธรรมดาละคนขายของโอ้ยจะเป็นหลายถึง งัว นี่กำลังสีหอด แล้วเปิดอีหลีนั่นเห็นบ่
แม่แม่นี่เนี่ย
แล้วเปิดอีหลีนั่นนั่นนั่น
บ่ขี่มามื้อนี้ประมาณห้ารอบแล้วเห็นแต่ผ้า
เราเพิ่งเปิดเมื่อกี้นี่แหม่
เห็นผ่านผ้าใบปิด
เราเราเพิ่งเปิดบางแม่มานี่แหม่ เอาอยู่บ่ล่ะ คือเห็นตลาดลูกชิ้น
ใส่ ใส่
เอานั่นเดร้านแหม่บ่เห็นตีนั่นไป ขี่ไปอีกขี่ไปอีก
เนี่ย เต้าส่วนข้าวโพดลูกชิ้นทอดยายปวง
เอายายปวงไปใช้เห็นตลาด
เอาคือมีแต่ตู้ลูกชิ้น
มาหันเราก็อยู่นี่ดิ
ถามดู
ยายปวงอยู่วะจ้า เอา แล้วไปมังหันนี่บ่
โอ้ย
อ๋อ
เฮ็ดจังไดล่ะจังสิได้กิน
เอาแล้วบ่ขายโลลูกชิ้นแล้วนะ
เรารวยแล้ว ว่า
โอ้ เพิ่นได้งานไหมแล้วแล้วไปไสก่อ
เงินเราอยู่ไส
เพื่อนเราอยู่ไส
อ๋อ
เนี่ยมันย้อนไปทางไหน
โอเคเอาไปหาเราเลย
ไปบุกบุกบุก
รู้จักแล้วบุกถึงบ้านเลย
พอเราเพิ่งอยู่นี่เมื่อกี้เราเคยอยู่นี่ไหม
โอ้ยบัดยามเฮาอยากจังซี่แล้ว มันเป็นตาจ่ายอยู่บ่ล่ะฮะ
เพราะว่าวังหันไม่มาแล้วก็อยู่ไหม
อุตส่าห์ว่าสิเอาเงินมาจ่ายแล้วก็สิเอาซื้อลูกชิ้นตัว
บ่ขายซ้ำเอาใจก็หันใจแต่เงินค่าลูกชิ้น เนาะเข้าไปไปเงี้ยเราพี่น้อง โอ้โอ้ ไปหอดไป
นี่เห็นแล้วเห็นแล้ว
เลย
ถ่ายรถพอดี เว้ย
นี่บ่เงี้ยหลังนี่บ่ เด็กแม่ว่าบอกเลยว่า เราอยู่นี่อีนี่โอ้เราไปค้นของตัวพ่อ เราไปค้นของ
อย่าบอกเราเด้อว่ามาจ่ายค่าเสียลูกชิ้น บอกว่าข้าเจ้ามาทำนี่
นี่ดิ บอกว่าไง
เดี๋ยวเจ้า มีคนอยู่มาทำนี่
มีไผอยู่บ่จ้า
ยายปวงอยู่บ่
ยายบวงอยู่บ่จ้า
เออพอลุงปวงอยู่บ่
อันอันมาหาพ่อลุงปวงจ้า มาหาพ่อลุงปวงจ้า
พอลุงปวงเราออกไปโดม
พอพ่อลุงปวงเราไปดู
มีแต่พี่ชายเราเหรอสวัสดีค่ะ
บ่มีแต่พี่ชายเรา
อุ้ย
นั่น เอาแล้วครัวลิมาแล้ว
เอาเงินมาใส่หนีมันบ่
นั่น
เจ้าเป็นหยังคือว่าขายลูกชิ้นมื้อนี่
ขายจังไดอยากขึ้นหยังนี่
มือบัดมืออยากคือบ่ขาย
โอ้เจ้าใส่ข่อยผิดกับบอสโจแมันบ่ข่อยขายของมื้อนี่ เนาะ
ผิดกันเรื่องหยัง
ข่อยบ่ไปสอบกันร้องมึงแล้วเลี้ยงเขาข่อยตัว
ย้อนหยัง หมายถึงว่าค่าค่าอยากขายลูกชิ้น
คันขายของคือบ่ได้ไปซ่อมเลย แล้วก็สิเลี้ยงเขาเลยไปงานเข้าเลยค่ะ
โอ้ โอ้งานเขานุ่มโจแสดงว่านุ่มโจสิไล่ออกจาก
มีงานเข้าเลย โดย
จากวงเลย
มิฉะนั้นมิฉะนั้นเขาต้องแบบมือยากเขาต้องยากน้ำเพลิน อย่ามาห่วงดอกเงิน
เศร้าเลยทีนี่ขายพิธีการเลยที
เอาไปเขาไปล่ำแหม่ <laughs> กลับมาพุลางานได้บางๆงานได้บางหลายๆพุลาเอามาจะบอกดูหลายนี่ยี่สิบบาทนะจะว่าเส้นเขาจะว่าเขาเจ๊งจึงมาจ่าย
โอ้ โอ้นึกว่ารวยแล้ว ตั้งใจสิเอาเงินมาจ่ายค่าไม้เสียบลูกชิ้นโดยตรงเลยนี่ จนฮอดตั้งแต่มื้อนั้นจนฮอดมื้อนี้เอา
ไม่เสียลูกชิ้นบ่เอามันเป็นของแถม
โอ้
เอาแต่ค่าลูกชิ้น
เอา
เข้าใจยังผิดบ่นี่พยาบาลนี่
เจ้าคือว่า
ลูกชิ้นฟรี
ลูกชิ้นฟรี แต่ว่าเอาแต่ค่าไม้เสียบลูกชิ้นสั่น
อัน ลูกชิ้นนั่นขายซื้อแต่ว่าไม่นั่นฟรี
เอาเป็นหยังคือให้เป็นประเด็นจากมื้อนั้นจนฮอดมื้อนี้ จนในคมไม่จมไม่พยาบาล
ไม่นั่น
ฮะ
คือให้ไปให้แถมไปให้ไปเสียบักพริกกี้
โอ้ยจะแม่นความเฉลียวฉลาดของเจ้าเนาะ
ตำแก้ว
จะแม่นเฮ็ดให้เป็นประเด็นเนาะยายพวง มือใดกับมือนั้นอยู่ในคอมเมนต์พี่น้องก็ว่าจ่ายไปค่าไม่เสียบลูกชิ้นค่าลูกชิ้นยายพวง
พี่น้องเอ้ยจะว่าเป็นเดียนเนาะ จะว่าเจ๊งปิดกิจการสิไปล้ำซื่อๆนี่จังมาจ่ายเฮาแมว
เอ้า เอากับความเฉลียวฉลาดเนาะผู้ใหญ่บ้านก็ต้องมีเหลี่ยมแน่จักหน่อยหน่อยเว้ยเนาะ
บักโง่ว่าซั่นกันเพื่อนนี่สิสิขายให้เป็นแพงๆอยู่อันนี้ว่าพยาบาลซื้อได้บ่หัวหน้าซื้อได้ก็เลยขายให้อัน
แม่นบ่
เอา
โยถุงละยี่สิบบาทได้เป็นบักลาย
อื
เจ้าบ่ได้ยินบ่แม่สุภาพก็ยังว่าโพดโพ
ม
บักโง่บัก
อิหยังก่อ
บักแตง
แดง จวดจาดฟาดบึม
แม่นอีหลีเด้เนาะ
พันนะอันนี้
โพดพวกบักโง่บักแตงซั่นพอเพิ่นเอาไปเปรียบไป
นี่แหละ จังสีละ
เอาไปเป็นคำบอกเปรียบเทียบ ขึ้นดอกเด้อยี่สิบบาทขึ้นอีกยี่สิบบาทเป็นสี่สิบเอามา
เอาวางสั่น
กำอยู่เท่าไดป่นเอาเบิดละมื้อนี้
เอาเฮาเสียเปรียบยายปวงเลย
อะอิหยังก่อ
เราว่าเราว่าจากยี่สิบบาทกลายเป็นสี่สิบบาทนะ
ค่าเส้นโดน
ฮะ
เอาเฮาคือว่ามีคนมาถามหนีเราแม่นบ่
ค่าเส้นโดน
ค่าเส้น
เรามาถามหนีเฮาบ่
สิมาถามให้นี่ค่าหยัง
ไม่รู้แล้ว
ค่าบ่ขายของอ่ะ
ค่ะบ่ขายของ
นั่นแล้ว
ปัดทุ
อ๋อสิมาซื้อลูกชิ้นไหมอยากกินลูกชิ้นไหมมื้อนี้ไหม
เอาเอาสิเอา ขายกันเด้ออย่าท่วงอีก
อ่า เออ
ต่อหน้าประชาราษฎร์ประชาชีประชาชนหลายๆอย่ามาท่วง
ไปบอกให้เส้นที่
พยาบาลต่อ
อ่า
คนหลายๆเอาเอาไปค่าอันนี้
อันนี้ใจเด้อพี่น้องเป็นพยานเด้อจ้า
เดี๋ยว ค่าไม่เสียบลูกชิ้น บ่แม่นค่าลูกชิ้น
อันนี้จ่ายเด้อพี่น้องเด้อจ่ายแล้วนี่จ่ายแล้วเลขตัวไหนเนาะเนาะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เออเศร้าหนึ่ง ใส่นี่ตามกฎหมายเอาโอ้ย
อ่า
เจ็ดเจ็ดแม่
เห็นมากัน
ม
ว่า
ี งวดนี้มากค่ะค่ะ
บ่ออกโดนแล้วเด้
งวดสิมา งวดสิมา
อ่าเจ็ดเจ็ด
เอา
อืม เอาสิออกไปซ้อมยามใดบัดนี้
เอานี่ละเก็บของแล้วก็สิออกไปเลยเพราะว่า
เออ
อันนี้
เขาเจ้าทายเอ็มวีแล้ว
เอาว่างหันไม่ว่ามันขายของไม่เห็นเก็บของงงอะอยู่เก็บของบ่
เก็บห้านเก็บห้าน
โอ
แล้วบัด้นี้ก็ลังสิเก็บบัดเพิ่นเข้ามาให้ขายต่อก็เลยเสี่ยงกิจการให้เขียวไอ้ให้เขียวร้านฟ้าใสน่ะ
ผู้ใด โอ
เอา
้
ต่อไปป่ะนี่ เศร้าหนึ่งนี่คาเส้นโดน
พี่น้อง
ว้า
ของแท้แม่นใจดีวะเหรอ
เด็กเงินนะพยาบาล
อันคาเซ่เดี๋ยวหกสี่เด้อ
บ้า
อืม
คาเส้นโดนหกสี่บัด
หกสี่แดงใจวายเลยอันอันนี้อันนี้สีออกล่างอันนี้สีออกบนเด้อนี่เด้อ
บนกับลางบ่
บัดนี้จาก
สามตัวเลย
สามหกสี่
จากมื้อนี้เป็นต้นไปห้ามท่วงอีกห้ามขายหนาผู้ใหญ่บ้านอีก
พอใจบ่พอใจบ่
โอเคบ่ จ่ายแล้วเด้อค่าลูกชิ้นก็ไม่เสียลูกชิ้น
โอเค พี่น้องเบิ่งดูสะใจบ่เนี่ยอันนี้ค่าเซ็นอันนี้ค่าดอก
เนี่ย
ว้าดอกเครื่อง
ดอกเซ็นโดน
หาใส่ได้
เครื่องต่อเครื่องเนาะ
หาใส่ได้
ลองดู
เออ
ว้
อ๋อ
ไปได้เวลาแล้วจวดจัดฟาดบึ้มบัก
า
หาแนวแปลกๆมาขายพยาบาลนี่ก็ได้ของบ้านๆมากินหยัง
โม่บักแตง ของมันบ้าน
พยาบาลมากินนี่ยัง
ของของบ้านๆบ้านเฮานะ
ของมันบ้าน
เออ
ห่วยเอาประเภท
เสาเฮียน
โอ้ ลูกสาวกันเลย เอาประเภทประเภทอะไรอาหารแบบหรือเป็นประเภท
เอาเป็นอาหารเป็นอาหาร บ่เฮ็ดขายดอกเดี๋ยวสิเฮ็ดเป็นกับข้าวแหละเฮ็ดสู้กิน
อย่าใส่ คันคันว่าของป้าก็จะพันฤาษีเนาะ ของบ้านกันผู้ใหญ่บ้านเจ้าของก็มีแล้วไหม เสียวยัง แล้วแต่สิพิจารณา
บ่ผิดกับบุญอีหยังตัว
ว่าผิด
พยาบาลพยาบาลบ่บ่บ่กินบ่กินทุกอย่างพยาบาล
บ่บ่ ถามถามเบาปันเพิ่นมีหมดลูกเนาะบ่ผิดกับบุญหยังตัวบัดนี้
บ่กินแต่เนื้ออย่างเดียวโอเคซะมีละบ่อะไร
โอเคโอเค
เอา
ไปไปจวด
ไปทอดมาขายต่อเด้อมื้อรุ่นลูกชิ้น
บ๊ายบาย บาทโอ้ยพ่อเจ็บไปทั้งจบนะเว้ยเดี๋ยวสี่สิบบาทจากพยาบาลเนาะ บาท
เก็บไปเอาไปมาเสียเปรียบเราคือเขา
ค่ะ โอ้บอกเราเรียกวงเนาะ
มีพวง
สั่นละบอกมาใจแต่โดนโดนบ่มาใจ
เอาฮอทดอกก็สมควรดีใจเพิ่นว่าโดนแล้ว
โดนเหรอแต่โดนโดนหุ่นกินอิ่มสองเทียหุ่น
เอาหลายๆบรรยากาศนะครับมื้อนี้ก็อยากให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมถือว่ามื้อนี้ผู้ใหญ่บ้าน เอาเงินมาจ่ายค่าลูกไม่เสียบลูกชิ้นไม่เงียบพวงเป็นที่เรียบร้อยแล้วพี่น้อง อย่าถามอีกเรื่องวันนี้นะครับขอบคุณพี่น้องขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับขอบคุณผู้ติดตามทุกท่านนะครับ เบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดแชร์กดไลค์กด Subscribe ช่องผู้ใหญ่บ้านสายจวดลำเพลิน Official พร้อมกับ
น้องรถเมล์สายจวด
คลิปนี้คงเสียไว้ซ้ำนี้คลิปหน้ามาพบกันไหมครับขอบคุณครับและสวัสดีครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะไปแล้วค่ะ